ก็ <laughs> ก็เป็นเพลงเป็นเพลงที่เป็นเพลงที่เอาจริงๆเลยขอบคุณที่รักกันเป็นเพลงเป็นเพลงเร็วที่ความหมายดีมาก
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็เหมือนกับเราเราสื่อสารผ่านผลงานเพลงก็คือขอบคุณนะขอบคุณที่รักกัน
อืม
ใช่ครับผม
อืมบอกใครหรือเปล่าจ๊ะ บอกใครหรือเปล่าคะ
บอกใคร
เออทำไมเขาต้องบอกได้กัน <laughs>
บอก mentor เหรอ ฮะ อะไรคุณ
แล้วก็บอกบอกกันแล้วกันนะครับ
mentor
เออ แทบจะไม่เห็นหน้าเลย <laughs> เห็นแต่กกหู
อย่าไปทำเขาอย่าขยับมาขยับมาขยับมา
เราเราอย่าไปใกล้ เราอย่าไปใกล้เขานะ เราอยู่ไกลๆอะดีละ
ขอบคุณที่รักกันขอบคุณทุกครั้งที่คอยห่วงฉัน
อ่ะ
ใช่
ใน
อืม
ครับผม
วันที่ปัญหาท้าโถมเข้ามาใส่
ก็คือทุกเนื้อเพลงทุกรายละเอียดเนี่ยก็คือตรงกับความหมายชีวิตเรา
ครับ
ใช่
ใช่ครับพูด
เลย
ครับผม
ได้ว่าเราอยู่ด้วยกันทุกช่วงชีวิตเราอยู่ด้วยกันทุกทุกทุก
อืม
ทุกๆปัญหาทุกๆความสำเร็จ
ค่ะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมคะอืม
เราจะอยู่ด้วยกันตลอด ใช่ครับ
อ่ะ ฝั่งปายบ้างนะคะ
ครับผมก็เหมือนอิงในเนื้อเพลงด้วยครับ ขอบคุณในความรักที่หาไม่ได้จากที่ไหน
อืม
นะครับ ก็เหมือนความรักดีๆ มันไม่สามารถหาได้ที่ไหน นอกจากที่นี่แล้วก็กับทุกๆคนที่มอบความรักให้กับเราให้ความรักโอบกอดเราอยู่เสมอเลย
อืม อืม
ไม่ว่าเจอปัญหาเยอะแค่ไหน เขาก็ยืนหยัดแล้วก็ยืนยันที่จะอยู่ข้างๆพวกเราเสมอครับ ขอบคุณครับ
เอออ่ะปรบมือหน่อยค่ะ อุ้ยซึ้งอ่ะ mentor ซึ้งไหมคะ แล้ว mentor เป็นไงบ้าง
ไม่ไม่ดัง
ไม่
ฮัลโหลฮัลโหลไม่บ่ดังสักทีได้ปะ
ดังไหมคะ ดังไหมอ่ะโอเคอ่ะฝั่ง
อ่ะ
mentor บ้างดีกว่า เป็นไงความรู้สึกต่อลูกทีมเราเป็นไงวันนี้
ก็ คือเพลงนี้ก็ก็อย่างหญิงหญิงติดตามนุกนุกปายมาติดตามมานานแล้ว ก็รู้รู้จักนิสัยนุกปายดีเพราะว่านุกปายเลือกเพลงนี้อย่างที่หญิงเคยพูดว่าเพลงนี้ที่จริงนุกปายจะร้องเปลี่ยนชื่อเพลงนี้ด้วย
อืม ค่ะ
จะเปลี่ยนชื่อเพลงด้วย
อืม เหรอคะ
จากขอบคุณที่รักกันกลายเป็นขอบคุณที่รักปาย
อุ้ยคิดได้ไง คิดนานปะคิดนานปะ
ไม่นาน
จริตได้
เมื่อ
ไม่นาน
มากเลย
กี้เลยใช่ปะสดๆเลย
ใช่ไหม ขอบคุณที่รักปายก็เลยมันเหมาะเหมาะกับเขาเขาเป็นเพื่อนกันก็เหมาะกัน
อ่า อืม
เนาะแต่เนี่ยคือถ้าอยากให้หวานก็สามารถสั่งได้ในนุกปาย
ทำยังไง ทำยังไง
สามารถสั่งได้อะไรนะเอามาให้ไปโอเค
เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ดูว่าจะสั่ง
สั่งได้เนี่ย
มาได้จังหวะมาก
เอาเอาเอาเลเวลเลเวลไหนเลเวลหนึ่งก่อนเกียร์หนึ่งเอาจับมือจับมือ
โอ้ยหวานมากหวานมากหวานไม่ไหว
เกียร์สองโอบไหลโอบไหลอ่า
เออโอ้ mentor สั่งได้จริงๆอะ
สั่งได้สั่งได้
ไม่สั่งเขาก็ทำอยู่แล
เอาเอาให้สลับ้กันโอบก็ได้นะนี่เห็นไงถอดถอดผ้าออกถอดผ้าถอดผ้าออก
ว